สวัสดีค่ะ เคสรีวิวเสริมจมูกนะคะ น้องอะไรเอ่ย น้องอะไรเอ่ย
อ๋อ
น้องอะไรนะคะ
อ๋อ
น้องออม สวยมาก อ้าว กล้องขา กล้องเห็นไหมคะ นี่ค่ะ
โอ้โห
สวยไหมคะ
สวย
ฝั่งนี้ก็สวยนะคะ น้องออมนะคะ เสริมจมูกเคสรีวิว ซิลิโคนเกาหลี กับหมอบุ๋ยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเย็บแผลอยู่ น้องออมเจ็บไหม ไม่เจ็บ น้องออมนอนนิ่งมากเลยนะคะ นิ่งจนหมอแบบเรียกหลายรอบ นิ่งเกิน ไม่เจ็บเนาะน้องออมเนาะ ที่นิ่งๆเนี่ยคือไม่เจ็บนะไม่ใช่ว่าสลบไปแล้ว
ใช่
ค่ะ อาทิซับในดูนิดนึงค่ะ โอเคพอค่ะ เป็นยังไงคะ ใครเข้ามาดูเราบ้างเอ่ย ตอนนี้ไลฟ์อยู่ปะ
ไป
ภาพอะไรชัดไหมคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยตื่นขึ้นมาคุยกับน้องออมอืมน้องออมติดตามรีวิวของหมอมานานหรือยังคะ
นานแล้ว
กี่ปีคะ
หลายปีแล้วได้ค่ะ
อ๋อ
มันเลยไปเห็น
บังเอิญไปเห็น
พี่ที่ทำงานทำที่นี่ด้วยก็เลยแบบเขาแนะนำมาที่นี่
อ๋อ ก็คือเห็นตัวอย่างเนาะ
ใช่
พอเรารู้สึกว่าสวยก็เลยเข้ามาติดตามเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่
พอมีโปรปุ๊บ น้องออมก็ <laughs> นานๆทีนะโอ้ยจะมีโปร
มาเลย
แต่สวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ไม่ได้มาก
น้องออมรู้ตัวไหมว่าเป็นคนจมูกสั้นนิดนึง รู้ไหม
อืม
ไม่รู้ เราก็คิดว่าเราปกติเนาะ
อืม
ถ้าเราจมูกยาวกว่านี้เราก็จะสวยมากๆ อุ้ยตายเด็กผิด คือจะเช็ดเหลืองๆปุ๊บ อ่าเดี๋ยวฝากไลฟ์สดสัมภาษณ์น้องออมได้เลยนะคะพอดีหมอมีเคสต่อไปนะคะวันนี้คิวจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะเดี๋ยวสัมภาษณ์คุยกับน้องออมแล้วก็ดูทรงจมูกได้เลยนะคะถ้าใครชอบทรงจมูกแบบน้องออมนะคะซิลิโคนเกาหลีเคสรีวิวนะคะ
น้องออมลืมตาประมาณนี้เออ
ก็ทักเข้ามาสอบถามในเพจได้เลยนะจ๊ะ
มองบนมองบน ยิ้มได้
สวยมาก
ยิ้มเลยยิ้มเลยเออนั่นน่ะ
อืม
มองบนมองบนเออค้างไว้
สวยเนาะ
มองบนค้างไว้
ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม มาค่ะขอดูนิดนึงนะคะ สวยค่ะอยากได้แบบนี้กดไลค์กดแชร์กันรัวๆเลยอันนี้เสร็จแล้วใช่ เป็นทรงหน้าหวานหน้าพุ่งนะคะ สวยจริงๆโอเค